ผมคบกับแฟนมาเกือบปีแล้วสองคนรักกันมาก
อืม
แต่เธอเคยมีแฟนก่อนมาคบกับผม ซึ่งก่อนหน้านี้ผมไม่เคยมีแฟนแบบจริงจังเลย
อืม
บางครั้งเวลาที่ผมคุยเรื่องแฟนเก่าของเธอ ผมจะไม่สบายใจมากๆ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ก็รู้ว่าเป็นอดีต แต่ผมอดที่จะรู้สึกเสียใจไม่ได้ ผมเป็นคนเอาใจเก่ง แต่ก็ชอบระแวง แต่จะมีวิธีแก้อย่างไรบ้างครับ แล้วการที่มีอะไรกันทุกวันจะมีผลอะไรหรือเปล่า เกี่ยวไหมที่มีอะไรกันหลายครั้งอ๋อนี่เป็นอีกเรื่องนะคะ เกี่ยวไหมที่มีอะไรกันหลายครั้งแล้วทำให้สิวขึ้น
มีสองคำถามละ โอ้ค่ะ การที่มีอะไรกันมากๆและสิวขึ้นเนี่ยไปมองว่าเอ๊ะกลุ่มของวัยรุ่นที่มีความสนใจในทางเพศค่อนข้างสูง
ครับ
แล้วมีสิวด้วย
เขาก็มีสิวขึ้นเยอะด้วย
เออ
อ๋อ
จริงๆแล้วมันเป็นความพ้องอันเกิดจากฮอร์โมน
ครับบังเอิญ
ทั้งทั้งสองเรื่อง
มันอยู่ในวัยนั้นพอดีงั้นแสดงว่าน้องที่ถามนี่ก็คงจะ
ค่ะ
อาจ
สบายใจได้นะคะค่ะ
อ่ายังเป็นวัยเรียนวัยรุ่นอยู่
ค่ะ
พี่ฮาร์ทเป็นตัวอย่างที่ดีให้ได้แล้ว
อ่า
ทีนี้สำหรับคำถามแรกนะคะความไม่ไว้วางใจ
<laughs> ครับ ที่บอกว่ายังรู้สึกว่าแหมอดีต
สะกิดใจเรื่องแฟนเก่า
อดีตของแฟนเก่าเนี่ยอ่าซึ่งตอนนี้เป็นอดีตไปแล้วเนี่ยรู้สึกมันมันทำให้เขาไม่สบายใจอ่า
ค่ะ อืมค่ะ ความรู้สึกไม่สบายใจ ไม่เชื่อมั่นในแฟนปัจจุบันของตัวเอง อันเนื่องมาจากความระแวงในแฟนเก่า
เพียงเพราะว่าแฟนของตัวเองเคยมีแฟนมาก่อนแค่นั้นเองเออ
เคยมีแฟนของนั้นอืมค่ะ
อ่า
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแก่นของปัญหานี้เนี่ยจะอยู่ที่เราไม่เชื่อในคุณค่าของตัวเราเอง
อ๋อเหรอฮะ
ว่าเรานั้นมีดีเหนือกว่าเจ้าหมอนั่น
มาจากอ๋อ
ความรู้สึกไม่เชื่อมั่นตรงนี้เนี่ยอันที่จริงแล้ว
อ๋อ
หลักๆแล้วนี่เป็นเรื่องของตัวเราเองที่ไม่เชื่อในคุณค่า ไม่เชื่อในเสน่ห์ไม่เชื่อในความดึงดูดของตัวเราเอง
ของตัวเอง
อืม
อื
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากจะพัฒนาเนี่ย
ม
ดิฉันไม่แนะนำนะคะว่าให้เดินไปหาหมอนั่นแล้วบอกว่าแกอย่ามายุ่งกับแฟนฉัน ตรงนี้ไม่เคยช่วยเลยถึงแม้จะมีมีพ่อหนุ่มน้อยหลายคนนิยมทำกัน
อ่า อ๋อ
นะคะ ตรงนี้นี่ส่วนใหญ่ทำให้ปัญหานี้เลวร้ายลงยิ่งกว่าเดิมด้วยซ้ำไป
ค่ะ
สิ่งที่อยากจะให้ลองพยายามพัฒนาก็คือ การมองหาจุดดีของตัวเราเอง
ครับ
การหยิบฉวยเอาสิ่งที่แฟนแฟนสาวที่น่ารักคนนี้
อืม
ได้แสดงความชื่นชมกับเราว่าเออนี่ไงเขาเห็นความดีของเรานี่ไงเขาปลื้มในตัวเรา
อืม
แล้วก็พัฒนาสิ่งนั้นให้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆใช้วันเวลาอยู่ด้วยกันในการเก็บประสบการณ์ที่ดี
อืม
แล้วเวลาที่เรารู้สึกไม่มั่นคงในตัวเขาจะค่อยๆจางหายไปเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อย
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องของการใช้เวลาในการแก้ไขค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าหากยังไม่ดีขึ้นอาจจะเบี่ยงเบนความสนใจตัวเองไปทำโน่นทำนี่ให้มันลืมๆไปบ้าง
ครับ
หรือถ้าไม่ไหวจริงๆมีเหตุการณ์บางอย่างที่มาเร้าให้ ชวนระแวงสุดขีด อาจจะต้องคุยกับแฟนบ้างเหมือนกัน
อืม
ขอความมั่นใจจากเขาเพิ่มเติม แต่ก็ต้องบอกให้เขารู้ว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมว่าเราเนี่ยอาจจะคิดมากไปเองยังไงก็ช่วยอธิบายช่วยให้ความมั่นใจหน่อย แต่ตรงนี้อย่าบ่อยเกินนะคะ ถ้าบ่อยก็น่าเบื่อ
เออ
นะคะ คนที่ขาดความมั่นใจมากๆเนี่ยบางครั้งก็มักจะไม่ประสบความสำเร็จในการมีแฟน
แล้วถ้าเกิดไปเซาซีถามแฟนว่านี่เธอเปรียบเทียบฉันกับคนที่แล้วเนี่ยใครเจ๋งกว่านี่ควรไหมครับ
จริงๆแล้วคนเราแต่ละคนเนี่ยจะมีคุณความดีเฉพาะตัว
อ๋อไม่ไม่บางทีมันเปรียบเทียบไม่ได้นะ
เปรียบเทียบกันไม่ได้เลยค่ะ การที่คนหนึ่งดูดีขนาดนี้
เออ
กับคนอีกคนหนึ่งที่ดูดีขนาดนี้ เราก็ไม่ไม่ไม่สามารถบอกได้ค่ะว่าอะไรดีกว่าอะไร
โอ้ อ๋อ
ลางเนื้อชอบลางยา คนนี้อาจจะดูดีในวันนี้ในภาวะเช่นนี้แต่เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไปก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้
ครับ อืม อืม
หรือถ้าหากว่าแฟนเก่าของเขาเป็นคนที่ดีที่สุดในโลก ก็ไม่ได้แปลว่าคนที่ดีที่สุดในโลกจะเป็นคนที่เหมาะสมกับผู้หญิงคนนี้ที่สุดในโลก
เออ อ่านี่ดี
อืม
ต้องให้แฟนตอบอย่างนี้อ่า
อืม
เขาเขาดีเขาดีก็ช่างเขาแต่แต่คุณเป็นคนที่สำคัญที่สุดสำหรับฉันจบนะคะ
อ่า นี่